สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างเอ๋มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ครับ ในการเพาะปลูก ต้นมะละกอนะครับ ปลูกอย่างไรนะครับ ให้เป็นตัวเมียหมดนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับ คลิปนี้ช่างเอ๋มีคำตอบนะครับ วิธีการดูนะครับ สำหรับ คนที่สนใจในการเพาะเมล็ด กล้าต้นมะละกอพันธุ์ไหนก็ได้นะครับ วิธีการดูว่า เราจะปลูกแล้วจะเกิด เป็น เกสรตัวเมียหรือดอกตัวเมียครับ บางท่านปลูกแล้ว เป็นเกสรตัวผู้นะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ ให้เราเลือกเมล็ด ดังต่อไปนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ จะสังเกตดูนะครับเมล็ดพันธุ์ เมล็ดมะละกอนะครับ ที่เราจะไปเพาะปลูกนะครับ ให้เลือกนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับมองเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับลักษณะสีเข้มๆอย่างนี้ครับ เป็นมะละกอ ตัวเมียนะครับปลูกแล้วจะเป็นตัวเมียออกลูกนะครับ ออกลูกออกผลนะครับ ส่วนถ้าตัวไหนที่เป็นตัวผู้นะครับ ดูง่ายๆนะครับนี่ จะสังเกตดูสีก็จะซีดๆนะครับ สีซีดๆนี่คือเป็นมะละกอตัวผู้นะครับ ปลูกแล้วก็จะมีเกสรตัวผู้นะครับบางท่านก็ตัดทิ้งนะครับเสียเวลาในการปลูกในการเพาะปลูกนะครับ นี่เคล็ดลับจากบรรพบุรุษนะครับพอดีช่างเอไปสอบถาม คนเฒ่าคนแก่นะครับเขาก็อธิบายให้ฟังวิธีเคล็ดลับในการปลูกมะละกอนะครับว่าปลูกยังไงให้ ได้กินผลผลิตได้ลูกนะครับ ไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับ <laughs> นี่ครับเนี่ยสังเกตดูนะครับเนี่ยตัวซีดๆนะครับเนี่ยซีดๆนะมองไกลๆเนี่ยจะเห็นตัวเป็นซีดๆนะครับ นี่คือ เมล็ดตัวผู้นะครับส่วนเข้มๆอย่างนี้ครับ สีเข้มๆอย่างนี้จะเป็นเมล็ดตัวเมียนะครับ ตัวนี้เราแยกนะครับ เมล็ดตัวผู้ คือแยกออกอย่าไปเพาะนะครับ เสียเวลา เราจะเพาะตัวเกสรลูกตัวเมียนะครับ ก็คือเมล็ดสีดำนะครับ FC ทุกท่านที่น่ารัก ที่รับชมช่องช่างเอ๋นะครับ วิธีการเลือกเมล็ด มะละกอนะครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับ สับกระดิ่งด้วยนะครับ เทคนิคการเลือกเมล็ด มะละกอ สวัสดีครับ